ขออนุญาตอัดคลิปพูดนะคะ เพราะว่าจะมีรูปภาพประกอบด้วย ขออภัยผู้น้อยเสียงแหบนะคะ เป็นหวัดไม่สบายค่ะ เลี้ยงลูกไปด้วยเนาะ สำหรับอาวุโสที่ชวนเราไปเข้าชั้นพุทธาภิเษกมหาชาตินะคะ ส่วนมากก็คือคนคนนั้นรับธรรมะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แต่การรับธรรมะนั้นไม่ได้ทำให้เราเข้าใจถึงเนื้อลึกเนื้อแท้ของคำว่าธรรมะที่แท้จริง เป็นเพียงสเต็ปแรกนะคะ ถ้าเปรียบกับการเข้ามหาลัยก็เป็นเพียงแค่สมัครเรียนเฉยๆ แต่ถ้าหากเราไม่ไปเข้าเรียนนะคะ เราก็ไม่ได้ใบปริญญาใช่ไหมคะ แต่ว่าชั้นพุทธาภิเษกมหาชาติเนี่ยเป็นชั้นธรรมะที่ละเอียดลึกมากๆ คำว่าพุทธาภิเษกมหาชาติเนี่ยเราจะนึกถึงแต่ที่วัดใช่ไหมคะ เวลาที่เขาสร้างเจดีย์สร้างองค์พระหล่อองค์พระ เราก็จะไปนั่งสมาธินั่งสวดมนต์ใช่ไหมคะ มีด้ายสายสิญจน์โยงระยงระยายใช่ไหมเพื่อสวดมนต์สามวันสองคืนอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นแนวของการปลุกเสกพระพุทธรูปให้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ ชั้นพุทธาภิเษกมหาชาติที่จัดที่สถานธรรมเนี่ย ไม่ได้มีสายระยงระยางแบบนั้นนะคะอ่าก็คือเป็นการไป ไปปลุกเสกเหมือนกันค่ะ แต่เป็นการปลุกเสกพุทธจิตของเรา พุทธจิตคืออะไร พุทธจิตก็คือจิตญาณดวงญาณของเราที่ที่เรามีอยู่นี่แหละค่ะ ให้มันศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ้าว ทำไมเราต้องไปปลุกเสกพุทธจิตให้เราของเราให้ศักดิ์สิทธิ์ ทำไมต้องมีนะคะ ชั้นธรรมะนี้ก็จะให้คำตอบกับเราค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะ ถ้าหากเราไปศึกษาธรรมะชั้นนี้เราจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะนะคะ เหมือนผู้น้อยเองเนี่ยนะคะ เคยศึกษาธรรมะที่วัดนะคะ ผู้น้อยก็จบธรรมะชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก จบมาหมดแล้ว แต่ก็คิดว่าตัวเองก็รู้เยอะนะในเรื่องของธรรมะ แต่ทีเนี้ยพอผู้น้อยโตมาได้มาเข้าศึกษาธรรมะอันนี้ป๊าดทำไมมันลึก ทำไมมันละเอียด ทำไมมันมันใช่อะค่ะ ก่อนหน้านะคะ ผู้น้อยเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน แล้วตายแล้วเนี่ย หลังชีวิตหลังความตายแล้วเราไปไหนเราก็ไม่ให้ความสำคัญเลย ก็คิดว่าเออตายแล้วก็ช่างมันขึ้นสวรรค์ ก็ก็พอทำความดีขึ้นสวรรค์ จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นแค่พื้นฐานมากๆ แต่ถ้าหากเราไปศึกษาเราจะรู้ว่า อ๋อ เดิมแท้ของเราอ่ะ จิตญาณของเราอ่ะ ส่งลงมาจากนิพพานนะ ตัวเราอ่ะ จิตญาณของเรามาจากนิพพาน แต่วันนี้เรามาลุ่มหลงใช่ไหมคะ สร้างหนี้สินเวรกรรมต่างๆมากมาย แล้วเกิดตายเกิดตายมาหลายหมื่นหลายภพชาติใช่ไหมคะแต่ว่ายังใช้จิตญาณดวงเดียวของเดิมของเราอยู่เนี่ย ชาตินี้เราเป็นคนนะคะ เป็นชาติเดียวที่สามารถศึกษาธรรมบำเพ็ญธรรมได้จนสำเร็จธรรมเหมือนพระพุทธเจ้าได้นะคะ ทีนี้ในจิตญาณของเราเนี่ยมันไม่ตื่นไม่แจ้ง มันไม่ใสสว่างเหมือนตอนมาจากนิพพานใหม่ๆ ตอนลงมาเกิดใหม่ๆ มันครอบด้วยเอ่อ วิอ่าอะไรนะ โลภรักโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอวิชชามากมากมาย แล้วก็สะสมซึ่งหนี้สินเวรกรรมมาเยอะแยะเลยทำให้จิตของเราเนี่ยมันมัวหมองค่ะ มันมันปิดบัง ทีเนี้ยไปเข้าชั้นเนี้ยเมื่อไปปลุกเสกแล้วเนี่ย จิตญาณของเราจะค่อยๆสว่างไสวขึ้นเหมือนเราไปทำความสะอาดจิตญาณของเรา นะคะ ถ้าหากเราเข้าใจตรงนี้มากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ย การดำเนินชีวิตของเราอ่ะจะมีความทุกข์น้อยลงค่ะ จะทำให้เราแบบมีความสุขกับสิ่งต่างๆมากมากยิ่งขึ้น คือเห็นเห็นเห็นความทุกข์อาจจะน้อยลง แต่ว่าความทุกข์มันไม่หนีไปจากเราหรอกตราบใดที่เราเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะมองเห็นสิ่งที่ดีๆในชีวิตเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญชั้นเนี้ยได้ทำให้เราอ่ะได้ไปสร้างบุญใช่ไหมคะ ก็ลงทะเบียนทำบุญสองร้อย สามร้อยอะไรก็แล้วแต่เราว่าไปแล้วแต่สถานที่เนาะ ก็เหมือนเป็นการช่วย อ่าค่าอาหารสถานธรรมค่าไฟสถานธรรมก็บำรุงอะไรก็ว่าไปก็อ่าแล้วก็ที่สำคัญเราได้อ่าลบล้างหนี้สินเวรกรรมใหญ่เลยล่ะค่ะ เพราะว่าชั้นนี้นะคะเป็นชั้นใหญ่นะคะ อาจารย์จะมีการอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหมดเลยทั้งพระพุทธเจ้า คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกนะคะ แต่ก่อนเราเข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแค่พระพุทธเจ้า จริงๆแล้วมีเยอะมากนะคะ ที่ท่านจะเสด็จลงมา มาเป็นประธานนะคะในการประชุมครั้งนี้แต่ตาเราอะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ แต่บางคนมีญาณมีฌานก็จะสัมผัสบางคนขนลุกนะคะก็มีนะคะ จะมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาเป็นองค์ประธานในชั้นนี้ แล้วก็รอบนอกนั้นมีใครมาบ้าง ก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเรา พวกเราทุกคนน่ะมีเจ้ากรรมนายเวรหมดเลย เพราะอดีตชาติเราเคยไปสร้างบาปมามากมาย แต่เราจำไม่ได้ใช่ไหมคะ มีหนี้สินเวรกรรมมากมายนะคะเอ่อเราอย่าคิดว่าเราไม่มีหนี้สินเวรกรรมนะ ขนาดพระพุทธเจ้าท่านไหนก็ยังมีหนี้สินเวรกรรมเหมือนเรานะคะ ตอนที่ท่านสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็มีเจ้ากรรมนายเวรมาทวงท่านเหมือนกันนับภาษาอะไรพวกเราใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีหนี้สินเวรกรรมเราคงไม่ต้องมาเกิดอีกต่อไปแล้ว เราคงขึ้นนิพพานไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนั้นเจ้ากรรมนายเวรก็จะมาขอบุญจากเรานะคะ บางคนโดนทดสอบค่ะ บางทีนั่งไปแล้วก็มาเลียหูเลียตาเราให้เราง่วง ให้เรามีใจอยากจะออกไปไม่อยากฟัง บางทีเขามาแทรกมาอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสร้างบุญใหญ่มากๆ แล้วที่สำคัญคือบรรพชนนะคะของเราปู่สังกสาย่าสังกสีนะคะเก้าชั้นเลยจะมารอรับบุญที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว คือได้ถูกเชิญขึ้นมา ลูกหลานคนไหนได้มาเข้าชั้นนามสกุลใดได้เข้าชั้นธรรมะเนี่ย ก็คือจะเชิญมารับบุญกุศลจากลูกด้วย อาศัยหูของเราเนี่ยฟัง แล้วบรรพชนก็ได้ศึกษาฟังด้วย บรรพชนของเราที่อยู่ในบางท่านอยู่ในนรกภูมิก็ได้เลื่อนขั้นนะคะ เป็นนักโทษในขุมนรกที่ดีขึ้นมาก็คือเลื่อนชั้นขึ้นมาเหมือนนักโทษที่จองจำอะค่ะ ก็คือเป็นการตอบแทนพระคุณของบรรพชนของเราด้วยนะคะ ว่าเราได้มาสร้างบุญให้กับท่านนะคะ จิตวิญญาณของท่านก็ถูกลดการลงโทษอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูกหลานของเราเนี่ยได้พึ่งบุญจากเราเจ็ดชั้นเลย ลูกหลานเหลนหล่อนในอนาคตเราเนี่ยได้พึ่งบุญที่ที่แม่ที่เราได้สร้างในวันนี้ด้วย อันนี้คืออ่าเป็นพระโอวาทของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ ว่าใครได้มาเข้าชั้นนี้ก็จะได้รับบุญกุศลมากมาย อาวุโสจึงต้องขยันขยออยากให้เราเข้านะคะ เพราะว่าถ้าเราตื่นแจ้งในธรรมอาวุโสก็จะมีความสุขดีใจที่ได้ทำได้ได้ให้เราเนี่ยได้รู้ตื่นแจ้งมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับการเข้าศึกษาชั้นพุทธาภิเษกมหาชาติเนี่ยเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นนะคะ ได้คัดกรองนะคนที่จะเข้าได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่ใช่ว่าชวนใครแล้วเขาจะไปหมดไม่ใช่นะคะ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาศัย ดูคุณคุณสมบัติของเราว่าบุคคลนั้นๆเนี่ยจะต้องเคยสั่งสมบุญมาดีมาก่อน มีรากบุญเก่าที่ดี พูดง่ายๆคือมีบุญเก่าดีอะค่ะ จึงจะสามารถเข้าชั้นนี้ได้ ถ้าใครบุญไม่ถึงนะคะ หรือว่ารากบุญยังไม่ถึงวาระโอกาสยังไม่ถึงก็ก็อาจจะทำให้มีอุปสรรคแล้วก็ปัญหาไม่ให้เข้านี่ชั้นนี้นะคะ แต่ถึงอย่างไรผู้น้อยก็อยากให้อาวุโสไปเข้านะ เพราะว่าผู้น้อยก็มองว่าอาวุโสก็เป็นคนบุญคนหนึ่ง แล้วก็ได้สนใจในธรรมะนะคะแล้วก็ก็อยากให้ไปเข้าอ่ะมันไม่มีอะไรเสียหายเลยนะคะ ตัวเราอ่ะเสียเวลากับการหาเงินทองต่างๆมากมายเลี้ยงดูกายสังขารเรามาค่อนชีวิตแล้ว แต่วันนี้เราเสียสละแค่สามวันเนี่ยนะคะ มาให้อาหารจิตญาณของเราและเราจะรู้ตื่นแจ้งดีตลอดไปเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะผู้น้อยก็เห็นด้วย ซึ่งผู้น้อยก็ได้นำพาญาติธรรมไปเหมือนกันนะคะสำหรับบรรยากาศธรรมในนั้นเรียกว่าเป็นบุญจริงกุศลแท้เลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นอาหารเจเลี้ยงเราทั้งสามมื้อเลย เขาก็จะมีแม่ครัวที่สละอุทิศตนนะคะ เข้าไปทำให้เราทานนะคะ มีบุคลากรบริการเสิร์ฟอะไรกับเราหมดเลยนะคะ ซึ่งทุกๆคนที่ทำหน้าที่ตรงนั้นไม่มีรายได้ ไม่มีเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ค่าตอบแทนใดๆแม้แต่บาทเดียวนะคะ อันนี้คือผู้น้อยกล้าพูดโดยบริสุทธิ์ใจ ดังนั้นทุกๆคนที่ไปคือมีจุดหมายเดียวกันคือสร้างบุญแบบบริสุทธิ์เพียวๆเลยนะคะ แล้วก็ พวกเราเนี่ยก็ในในบรรยากาศชั้นเนาะก็จะมีธรรมะทั้งหมดสิบสองบทนะคะสิบสองบทนี้นะคะอุ้ยมีแต่หัวข้อสุดยอดมากนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในทุกๆบทก็จะมีเพลงธรรมะขั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีผู้นำร้องเพลงเหมือนผู้น้อยอย่างเงี้ยก็จะไปร้องเพลงขั้น มีกิจกรรมช่วงบ่ายก็มีเต้นออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะดีสนุกค่ะ ไม่ใช่แบบฟังจะไม่เหมือนแบบเราไปฟังเทศนะคะ บางทีเราก็หลับใช่ไหมคะ หรือว่าก็จะเป็นธรรมะสมัยใหม่ มีสไลด์ มีรูปภาพอะไรให้เราดูตลอดนะคะในช่วงเช้าก็จะกราบพระถวายพลาหารผลไม้แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็พอจบชั้นอาจารย์ก็จะได้เตชวนซื่อหรืออาจารย์ก็จะได้เอาผลไม้ทิพย์นั้นนะคะ มาแจกพวกเราใครทานสุขใครทานแล้วก็จะสุขภาพดีนะคะ ธรรมะมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นอริยสัจแห่งชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห เราเคยฟังมาแต่เกิดแก่เจ็บตาย แต่ตอนนี้ก็จะตีตีความได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นทำให้เราแบบปลงและปล่อยวาง แล้วก็ไม่เป็นทุกข์นะคะก็จะมีคุณประโยชน์ของการรับธรรมะ เออ ทำไมต้องรับธรรมะ ทำไมคนต้องชวน ทำไมถึงต้องอยากให้เพื่อนๆรับธรรมะ เออ คุณค่าของการรับธรรมะคืออะไรที่เรารับไป เอ๊ะ มันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอธิบายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประจักษ์หลักฐานว่า เออ รับธรรมะแล้วเนี่ย หลายคนตั้งใจบำเพ็ญแล้ว อุ้ยชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะมีวิเคราะห์อนุตตรธรรมกับศาสนาว่า เออ คำว่าอนุตตรธรรมที่เรามาศึกษาเนี่ยมันคืออะไรหรอ กับมันต่างกับศาสนายังไงนะคะ มันมันคืออะไร มันคือศาสนาหรอ หรือลัทธิหรืออะไร อันนี้บทนี้จะให้ความกระจ่างแจ้งได้ชัดเจนเลยค่ะ และเราก็จะไม่สงสัยนะคะ แล้วก็จะมีประจักษ์หลักฐานองค์การสวรรค์พระวิสุทธิอาจารย์ อันนี้ก็ที่มาที่ไปของธรรมะนี้ มันก็คืออันนี้แหละค่ะ เราจะได้เข้าใจว่า โอ้ ทำไมต้องมีธรรมะนี้มาจากไหน เป็นศาสนาเจ๊กจีนเหรออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เข้าใจกระจ่างค่ะตัวนี้จะอธิบายให้เราได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมี มหาปณิธานสิบประการนะคะว่ามีการที่เรามีชีวิตการบำเพ็ญธรรมเนี่ยจะต้องมีปณิธานความตั้งใจอะไรบ้างสิบอย่างนะคะแล้วก็มีทบทวนไตรลักษณ์นะคะไตรลักษณ์ที่เราได้รับธรรมะวันนั้นอาวุโสก็พูดอธิบายไตรลักษณ์ให้เราฟังนะคะแก้ววิเศษสามประการเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ตัวนี้ก็จะได้ทบทวนก็จะมีทั้งจุดมโนทวารคาถาห้าคำแล้วก็การอุ้มลัญจกรคือการกราบไหว้ในยุคพระศรีอานนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีบทที่สำคัญเลยไฮไลท์เลยก็คือบทกตัญญูกตเวทีนะคะบทนี้นะคะซาบซึ้งมากทุกคนร้องไห้เลยค่ะแล้วก็พูดถึงพระคุณของพ่อของแม่นะคะการคลอดการดูแลคือโอ้สุดยอดเลยทำให้เราถ้าเราได้เอาลูกไปด้วยเนี่ยลูกก็ได้มีโอกาสกราบสำนึกขอขมาแล้วตัวเราเองเนี่ยได้กราบสำนึกขอขมากรรมต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ผ่านมาใครทำไม่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรก็คือได้กราบพระตรงนั้นแล้วก็ขอขมาตรงนั้นเลยแม้ว่าพ่อแม่เราไม่ไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะต่อไปก็จะมีบทลบล้างหนี้เวรกรรมว่าโอ้หนี้เวรกรรมของเรามีมันลบล้างได้หรอและเราอยากจะลบล้างเราต้องลบล้างยังไงนะคะอ่าว่าจงสร้างบุญต้องบำเพ็ญธรรมยังไงนะคะเขาก็จะแนะนำนะคะเพราะชีวิตของเราเนี่ยที่ไม่ดีหรือเจออะไรต่างๆก็เพราะหนี้สินเวรกรรมของเรานี่แหละค่ะมาทำให้เราต้องทุกข์นะคะแล้วก็จะมีมารทดบทมารทดสอบนะเอ๊ะมารทดสอบคืออะไรมารก็คือสิ่งที่น่ากลัวใช่ไหมคะเขามาทดสอบใจเราอะไรบ้างในการดำเนินชีวิตในการบำเพ็ญปฏิบัติต่างๆก็จะเข้าใจว่ามารคืออะไรแล้วเราจะจัดการมารพวกนี้ยังไงนะคะแล้วก็จะบุญคุณสวรรค์บทประจักษ์ธรรมโอ้ก็มีสิบสองบทประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยสุดยอดเลยนะคะก็อยากให้อาวุโสไปศึกษานะแล้วก็จะแบบ เป็นแนวทางในการเป็นไกด์เขาเรียกว่าไกด์ชีวิตที่ดีที่สุดนะคะซึ่งอาอาจารย์เคนก็คือสามีของของครูนุ่มนิ่มนี่แหละก็เป็นนักบรรยายธรรมในบทนั้นอ๋อลืมพูดมันมีบทหนึ่งอ๋อก็คือบทความหมายของประโยชน์ของการทานเจใช่ <coughs> นะความหมายและประโยชน์ของการทานเจบางคนโอ้เออผู้น้อยก็ไม่ทราบว่าอาวุโสทานเจหรือยังนะคะแต่จะทานไม่ทานก็เข้าได้เหมือนกันค่ะทุกๆคนนะเออเขาก็จะมีว่าทำไมต้องกินเจเออเขาก็จะมีนะแล้วก็ความหมายของการทานเจกินเจขาดสารอาหารไหมก็จะมีหมดเลยในนั้นนะคะแล้วว่าทำไมถึงต้องทานเจเหรอพระพุทธเจ้าท่านทานเจไหมทำไมต้องทานเจล่ะมันเกี่ยวกับธรรมะเหรออะไรยังไงนะคะแล้วก็จะมีแบบ เอ่อความหมายให้กับเรานะคะในบทนั้นนะคะก็ได้ไปศึกษาร่วมกันคือไขข้อกระจ่างในในทุกๆอย่างเลยนะคะค่ะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณเบื้องบนเมตตาอาวุโสไปเลยค่ะยิ่งถ้าเรามีความทุกข์หรือมีปัญหาในชีวิตให้เราปล่อยวางไว้ก่อนนะคะเพราะว่าพวกนี้มันก็เป็นแค่สิ่งภายนอกมันมันแก้ไขได้ค่ะแต่ว่าถ้าหากเราไปศึกษาธรรมะตรงนี้เราจะเข้าใจมากขึ้นขอให้ตั้งใจยังไงผู้น้อยก็สนับสนุนส่งเสริมให้อาวุโสได้ไปศึกษาเพราะว่ามันจะเป็นคุณค่าของชีวิตที่แบบประเมินค่าไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเงินร้อยล้านเงินพันล้านประเมินค่าให้กับเราไม่ได้เลยซื้อความสุขไม่ได้เลย นอกจากจะเริ่มจากจิตของเรานั่นเองค่ะ ขอบคุณเบื้องบนเมตตาค่ะ